สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีแฟนเพจ Facebook ครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็ เรียกรถดินมาเสริมหน่อยครับ ความสูงดูไปเหมือนจะไม่ได้ ก็ยังอยู่กับแคท 140 H เหมือนเดิมครับ คันประจำ โอ้ หยอดน้ำกรดแล้วบ่นี่ โอ้ หยอดน้ำกรดแล้วตัวนี้ มีแต่ป่ายางป่าอ้อยครับ เขตนี้พนมดงรัก เขตชายแดน ถอยมาเลยครับ วันนี้ใครขับ น่าจะเป็นจารย์ไก่ เมื่อวานไม่อยู่ ไปไหนไม่รู้ครับ ก็ให้เสริมดิน จากนี้ไปจุดเริ่มต้นครับ ก็บุกเบิกถนนใหม่ครับ แถวนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็จะได้งานแบบนี้แหละครับ ถนนใหม่ก็หลายเส้นอยู่ครับ ก็เป็น 10 เส้นเลยครับ แล้วก็ได้ลาดยางแถวๆนี้อีกสองเส้น โอ้ จารย์เบนซ์ไม่ใช่จารย์ไก่ จารย์ไก่หายครับ วันนี้ได้จารย์เบนซ์ เลยมาเลย เลย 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 พ่อ เทสองกองเด้อ เดินหน้าไป เดินหน้า อ๋อ ยก โอ้ ติดกระบะ ไม่ลง ไป อีก อีก อ้าว หมดแล้ว งานถนนดินครับ ก็เป็นดินเหนียว ดินเหนียวก็แน่นดีครับ แต่ฝนมาก็ออกจะลื่นๆหน่อย เออ สั่นแล้ว วันนี้ก็เป็นจารย์เบนซ์ครับ ไม่ใช่จารย์ไก่ครับ จารย์ไก่หายไป 2 วันแล้วครับ ถนนเส้นนี้ 300 เมตรครับ ก็ไม่เยอะ เป็นงาน อบต. หรั่งเกรดเดอร์ก็จะได้งานแบบนี้แหละครับ ก็งานลาดยางก็กำลังออกหลายเส้นอยู่ ตรงนี้กว้าง 6 เมตรครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ เป๊ะ เกินนิดหน่อยครับ เกินประมาณ 20 เซนได้ โอเค นี่ครับ หรั่งเกรดเดอร์ก็จะเรียกเสริมดินอย่างนี้แหละครับ เอาให้จบครับ เดี๋ยวฝนมา ก็ขออนุญาตปรับเกรดกองดินนี้ก่อนครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ